บรรยากาศการจับจ่ายใช้สอยของประชาชนวันสุดท้ายของปี 2568 เป็นไปอย่างคึกคักนะคะ หลายครอบครัวออกมาเลือกซื้อสินค้าเพื่อเตรียมฉลองคืนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะ ไปดูบรรยากาศที่ตลาดยิ่งเจริญ เขตบางเขน กรุงเทพมหานคร มีประชาชนออกมาซื้ออาหารสด ไม่ว่าจะเป็นอาหารทะเล เนื้อหมู ผักสด ผลไม้ เพื่อนำไปประกอบอาหารรับประทานร่วมกับครอบครัวและเพื่อนฝูง และยังได้รับแรงสนับสนุนจากโครงการคนละครึ่ง plus ซึ่งวันนี้เป็นวันสุดท้ายของการใช้สิทธิ์ทำให้มีประชาชนที่ยังมีวงเงินคงเหลือออกมาจับจ่ายเป็นจำนวนมาก พ่อค้าแม่ค้าในตลาดเล่าว่าราคาสินค้าหลายรายการปรับลดลงเมื่อเทียบกับปีก่อน เช่น หอยแมลงภู่ราคาอยู่ที่ประมาณ 60 บาทต่อกิโลกรัม ลดลงจากปีก่อนราว 20 บาทต่อกิโลกรัม เนื้อหมูราคาอยู่ที่ 130 ถึง 150 บาทต่อกิโลกรัม ก็ลดลงประมาณ 5-10 บาทต่อกิโลกรัมทำให้บรรยากาศการค้าขายคึกคักกว่าปีก่อน
ปีนี้ขายดีมากเลยค่ะ
ค่ะมีการเตรียมสินค้าไว้เยอะบ้างไหมคะ
เตรียมค่ะ
แล้วก็ตุนไว้ไหมแม่หรือว่ารับสดมาได้อย่างเดียวเลย
รับมาไม่ได้ตุนมากเพราะของมีทุกวันค่ะ
อ๋อของมีทุกวันส่วนใหญ่รับมาจากที่ไหนอะคะเขามาส่งเองหรือว่า
มหาชัยค่ะ
เอามหาชัยไปรับเองใช่ไหมคะ
ค่ะ เอามีคนส่งค่ะ
อืมปีนี้อะไรขายดีที่สุดในการขาย
อ๋อที่ขายดีคือของทะเลค่ะ
ใช่ของทะเลขายดีเป็น
ทั้ งกุ้งทั้งปลาหมึกทั้งหอย
ค่ะขายดีเลยใช่ไหมคะแล้วก็ราคาปีนี้เป็นยังไงบ้างคะมีขึ้นหรือว่าลงคะแม่
แต่ที่ จ้ะ อุ้ยราคาปีนี้ ราคาดีมากไม่แพงค่ะ
ก็มีความคึกคักมากนะครับ หลังจากที่ดูแล้วน่าจะสถานการณ์ดูจะเงียบอะไรแบบเนี้ยแต่ก็ช่วงนี้ก็คือลูกค้ามาเรื่อยๆครับ
อืมสินค้าอะไรขายดีมากที่สุดคะ
ส่วนมากจะเป็นพวกหอยแครงหอยแมลงภู่ครับมีเป็นกุ้งแม่น้ำบ้าง ใช่
ราคาแตกต่างจากปีที่แล้วมากไหมคะ
ราคาไม่ต่างมากครับแต่ว่าดูเหมือนจะสินค้าเนี่ยจะต้องราคาจับต้องได้ง่ายขึ้น
คึกคักครับตลาดคึกคักอยู่
ตลาดคือคักราคาเป็นยังไงบ้างคะแตกต่างจากปีที่แล้วมากน้อยแค่ไหน
ราคาก็ใกล้เคียงครับใกล้เคียงแต่ว่าต้นทุนก็จะถูกลงมานิดนึง แต่ว่าราคาขายกันหน้าร้านก็จะพอๆกัน
พอกัน
ครับ
ลูกค้าซื้ออะไรมากที่สุดคะส่วนใหญ่ที่มา
พวกสันคอครับพวกสันคอที่จะไปทำพวกหมูกระทะพวกจิ้มจุ่มอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ แล้ว ราคาต่างหมายถึงว่าราคาปีที่แล้วประมาณเท่าไหร่ปีนี้ประมาณเท่าไหร่อะคะอย่างตัว
ราคาปีที่แล้วก็อาจจะสูงกว่านี้นิดนึงครับราคาหน้าร้าน
ค่ะ
แต่ว่าถ้าต้นทุนน่ะต้นทุนปีนี้จะเบาๆหน่อย เบากว่าปีที่แล้วไม่ขึ้นแรงถ้าเป็นปีก่อนๆน่ะมันเวลาใกล้ปีใหม่มันจะอัพราคาเยอะ
ส่วนประชาชนที่มาจับจ่ายวันนี้บอกว่าตั้งใจออกมาใช้จ่ายเลือกซื้อทั้งอาหารสดของแห้งผลไม้ เพื่อนำไปประกอบอาหารรับประทานกับครอบครัว ราคาสินค้าส่วนใหญ่ก็อยู่ในระดับที่เหมาะสมกับคุณภาพของสินค้า และบางร้านก็มีส่วนลดให้ด้วย